วันนี้
สวัสดีทุกคนวันนี้คือมันวันนั้นโอ้คลิปอาจารย์ยังไม่ได้เปิดคลิปอาจารย์คือทักมาในกลุ่ม <laughs> แม่งเลย
อ่ะเอาใหม่เปิดคลิปใหม่เพื่อนนะ
ก็คือ
มึงพูดดีๆ
นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายคลิปคุกกี้คลิปสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก่อนที่ฉัน จะกลับไปเรียน
เอาขอโทษ แอดบีกลับวันที่27นี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะไปวันนี้เรามาทำอะไรคะ
ข้าจะปกป้องอาณาเขตของท่านคุกกี้มิสติกฟลาว
มาค่ะ
นี่จะเป็นน้องคุกกี้ปะการังดาว
เดี๋ยวนะฉันจำได้ว่ามีอีเวนต์ skin
ใช่
อันเนี้ยจะกดต่อไหมโอ้โหมี9คันเลย ได้เพื่อนกูจะได้มิลกี้เวย์กลับไป
น้องปะการัง
น้องชื่อว่าดาว
<laughs> รูเมทฉันนี่นะ <laughs> น้องดาว
โอเค เราจะใช้ของฟรีไปก่อน เอาละครับท่านผู้ชมเราจะมาดูกันว่า SL จะให้โชคเพื่อนก่อนไปหรือไม่เป็นรางวัลปู
<laughs> โอ้ย
<laughs>
น้องปะการังดาว
จัดไป
คือต้องเป็นปะการังดาวแล้วนะไม่ใช่ปะการังธรรมดา
ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนจะได้แต่แลวะเพื่อน ดูดิ
ไม่จริง
ขนาดเศษยังกดไปขนาดนั้นยังได้แค่6อันเลยเศษอะเศษน้องอะ
<laughs> น้องออกยากเหรอ
ไม่รู้ <laughs> กี่คน
นี่รอบนี้ เฮ้
<gasps> 2 2 2 2 2 2
ย กำลังดาว
2ได้ข่าวว่ามี skin ใหม่ให้กดแล้วค่ะ
สกินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เห็นในกลุ่มไหม <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ทุกคน
<laughs> ยังไม่ได้กดเข้าไปดู ใจเย็นๆ จะดาว
ดูนี่สิ มันคือแสงจันทร์
ไม่ว่าง
ทุกคนครับ เมื่อแอดบีทำงาน
ทุกคนอย่าเพิ่งกดมาตรงนี้
แป๊บหนึ่งนะแอดบียังไม่ว่าง
ยังไม่ว่างทุกคนขอกดคุกกี้ก่อน
ก็เลยบท reaction ที่ได้น้องมาเลยเมื่อกี้ แล้วนี่ได้ครบยังเนี่ย2ตัวเมื่อกี้กูมัวแต่ไปดูอ่านข้อความที่แม่งเด้งมา ไม่ได้ดู
นั่นน่ะสิ
เอา มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่ากูว่าน่าจะจำผิดแล้วล่ะ ไม่ผิดไม่ผิดโอเค
คุณคือใคร
เอาเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ออกซ้อนเลยโอ้เยี่ยมเลยหลังจากบอกว่าแม่งเกลือ
<laughs> น้องออกเป็นแฝดเลยนะ
อายา ดูดิเพื่อนกูจะได้ เพื่อนกูจะได้อัพน้องกี่ดาว ไอ้พวกนี้
น้องเหมือนมาแบบว่าอ่ะมาให้แล้วนะเหมือนประชดอ่ะ
<laughs> คือเศษน้องได้น้อยมากเลยนะ ขอ Ancient สัก3ตัว สัก 3ตัว
GM บอก เอาโปรแกรมไปเขียนเองจ้า
<laughs> โอ้โห ตัวเดียวเองเหรอ <laughs> ออกมาคนแรกนะลูก <laughs> จะได้กดข้ามไปไว
จุดมุ่งหมายก็คือเท่านี้
ถ้ามาคนเดียวไง แต่ถ้ามาแบบมากกว่า1คนก็อีกเรื่องหนึ่ง นักกล้าม นักกล้ามมี skin ไหม นักกล้าม กูนึกถึงนางฟ้าอะไรเหี้ย แม่ง skin มาทีมึงเป็นใคร อ้าว <laughs> นางฟ้ามา
นางฟ้ามาเลย
เนี่ยเห็นไหมได้เศษทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งอะไรเงี้ยแบบน้อยมากเลยอะ เศษน้องอะ <laughs> แอดวีก็คือหลอนแล้วนะเพื่อนโทรมา
หลอนมากมันเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อยู่ดีๆมีเรื่องให้เมาส์ตอนกำลังทำงาน <laughs> คือแบบมึงว่างเปล่า ไม่ว่างเลย
โทรเลย
<laughs> สาว น้องก็ไม่เกลือมากนะเนี่ย นี่คือการชม
เฮ้ย ดีกว่านักดนตรีเยอะ
อันนั้นน่ะ สาบแช่ง <laughs> เออ หรือว่ามันจะเป็นแบบว่า feel เกลือ เกลือโชคเกลือโชคเกลือโชคเกลือปะ
มันก็ balance ดีนะ
เออ
เกลือ life balance
อันนี้ใครอ่ะ <laughs> กดผิดอีกแล้วขอโทษ
น่าจะเป็นเจมอสซาเรลล่า
กูว่าน่าจะไม่ใช่โชคเกลือโชคเกลือโชคเกลือน่าจะเป็นเกลือเกลือโชคเกลือเกลือโชค
<laughs> เออจะเป็นจังหวะนี้แทน
<laughs> ใช่ โอ้โห เอาละ เอาให้เหลือเท่าไหร่ดีวะกู ไหนๆก็จะแกล้งเพื่อนทั้งที จะไม่ได้กดละ กดให้หมดแสนแม่งก็คงจะไปได้ Ancient 3ตัว เพียงเพียง เพื่อนกูใช้ Ancient ตัวไหนวะ มึงใช้ตัวไหน
ใช้ตอนนี้ใช้ราชินี
ราชินีเป็น legend ไหม
<laughs> ไม่ก็จะใช้ Ancient
ขอ legend ทั้ง3ตัว เมื่อกี้กี่ตัวนะ ตัวหนึ่งใช่ไหม
ตัวหนึ่ง
มัวแต่ภาวนา ท่านประธาน GM คะ เอาไปตามโชคมาให้หน่อยค่ะ
โชคลาภจงมา
ประธานจ้า ฉันมาแล้วจ้า
โนนัท
โดนัท ขนาดกูไม่ได้เจอเอฟ cutscene มันนานนะเนี่ย
ดูจ้าดูจ้าเนี่ยนะ
ว่าแต่ถ้ามึงกลับไปจีนแล้วเนี่ย ไออันนั้นมันจะ log out ให้กูอีกไหมเนี่ย <laughs> TikTok อะ
ไม่รู้เลย
คือแบบอ่ะให้เหลือเท่าไหร่ดี
เอาไปสักหมื่น120,000เหลือ120,000
โอเค ครั้งสุดท้าย
จ้าดา
แล้วเดี๋ยวฉันไปไถ่31อันนั้น <laughs> ไม่ได้เลยว่ะ ไม่ได้แบบ legend เลย กดอันนี้ด้วย <laughs> เกลือกว่าดีไม่มีอีกแล้วอ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่าฮะ
ได้แค่3ตัวเท่านั้น <gasps> มึงกับกูอีกแล้ว <laughs>
<laughs>
ลุง มึง skin จะได้ไหมเนี่ยวันนี้
ใช่ไหมถ้ากินนี่ไม่มีหวังเลยนะเนี่ย
โอ้โห ไม่ละเขามาให้พรแล้วล่ะองค์หญิง
เจ้าหญิง
ไอ้ชัด
<laughs>
ไปไหนต่อคะ
skin สิลองสิสักหนึ่ง
มีแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยเรามีอันนี้แล้วนี่
เออแต่อันนี้ skin ของแสงจันทร์ก็ไม่สวยงั้นไป limited
เดี๋ยวขอดู สักหน่อยไหมล่ะ
เออสักหน่อย
อ่ะมาสักจิกหนึ่ง
<laughs> อ้าวทำไมทุกคนทักมาหากูวันนี้กูไม่ว่าง
อ่ะกูถือให้เพื่อนนะ
<laughs>
โอเค งั้นเราไปทุ่มทุนสิ่งที่อยากได้ดีกว่า ไปแล้วนะครับ
ไปเลยฮะ
จังหวะนี้ รถไฟ จะไปโคราช
Amazing Oh my god ความเกลือ
เราไม่มีองค์หญิงมาให้พรด้วยนะรอบเนี้ย
เจ้าหญิงออกมาหน่อย ชิบหายเลย <laughs> แต่เมื่อกี้นี้เธอไอ้เล็ก
อะไร
กูจะให้ย้ายห้องอีกแล้วอาจารย์ทักมาในกลุ่มแม้งเมย
เอ้า เดี๋ยวสิเราเลือก roommate แล้วนี่ roommate ก็ไม่ได้เรียนจบซะหน่อยทำไมต้องย้ายอ่ะ
เอออะไรของมันวะแม่งเลย
ไอ้วัวบอกกูอยากจะไปแชทแล้วตอนนี้
อี อาจารย์หวังอี
ใจเย็นมึงเซ็นชื่อจานด้วย
แม่งเอ้ยมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะ
เอาละจากตอนแรกแม่งกำลังลุ้นนั้นไอเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแม่งน่าลุ้นกว่า เออ
เฮ้ย
เฮ้ย skin มึงอย่านะราสเบอร์รี่มึงอย่ามา ขอคนอื่นนะ
คนอื่นก็คือ
เราได้ฟรีน้องเซียยัง
ได้แล้ว เฮ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์น
เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่างไรก็ได้ตัวใหม่
เอาละเว้ยมึงส่งข้อความไปบอกเขาก่อนว่าขอเวลาแป๊บนึง อันระหว่างนี้กูกดรอเลยนะ
ไม่เดี๋ยวกูได้โทร
คุยไปตรงนี้แหละ
ไม่งั้นมันจะนานเกิน
คุยมันตรงนี้แหละกูอยากเผือก เฮ้ยเมื่อกี้ชุดหน้าร้านไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย ชุดหน้าร้านเป็นชุดปกติธรรมดาทั่วไป
แชบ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 มาเดี๋ยวอ้าว
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่ากูจะไม่
โอ้ชุดอะไรกันนะ
ตอนแรกกูว่ากูจะไม่เสือกแล้วนะอ๋อเจ้าหญิงขอบคุณค่ะที่มา
เดี๋ยวดึงตึง ตึง
Under the sea
ตึงตึงตึง
ทำนองเดียวเพลงเดียวกันเพลงเดียวกัน
คนละท่อนคนละท่อน
มึงคุยตรงนี้นะเพื่อนกูอยากเสือกมากเลยเรื่องนี้
โอเค <laughs> นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันครับเนี่ยน้องชื่อครีม
น้อง
มิลกี้เวย์ออกมาบ้างนะ
แล้วแม่งย่อยให้เหลือแล้วแม่งย่อย skin เป็นแค่5ดาวเท่านั้น <laughs> เศษดาว5ดวง
นั่นมาเรื่องยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพเรา <laughs> รับไปเลยใน5 ศพ
<laughs> แฝด3อ้าว
เอา <laughs> หมดแล้วหมดตอนไหนวะ
<laughs> โอเค
เมื่อกี้น้องปะการังโอ้ตาย
น้องปะการังแล้วก็ยูนิคอร์นได้ skin นะฮะ
น้องปะเฮ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์น มันคือตัวไหนวะ
กูจะรู้กับมึงไม่ได้กูไม่ได้เล่นเกมซะหน่อย
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นมันบอกให้อยู่นี่ก่อน <laughs>
<laughs> มุก <laughs> ในที่สุดราสเบอร์รี่ก็มีคนที่อยู่ในชุด เซตเดียวกันสักที
ความทรงจำที่ถักทออยู่บนฟ้าราตรี
สวยสวยสวยมาก
แล้วก็น้องปะการังดาว อ้าว
น้องมีตัวตนบ่
<laughs> น้องปะการังโอ้ย
น้ องได้อัพไหม
จ้ะน้องต้องออกเดินทางเล็ก
ช่วงนี้อย่าเพิ่งใช่มึงก็ต้องออกเดินทาง <laughs>
<laughs>
น้อง
น้อง น้องไหนน้อง
<laughs>
น้อง
ตอนแรกแอดบีมีสมาธิกับการจะมากดอันนี้มากเลยพอบอกว่าต้องย้ายห้องรอ
ไอ้เหี้ยตอนแรกเห็นใช้อาจารย์ก็คิดว่าแบบบอกว่าค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นเฉยๆแจ้งเด็กใหม่นู่นนี่นั่นแม่งเอ้ยเกี่ยวกับกูด้วย
เอาละ รีบปิดจบเลยเพื่อน
นี่ไปจบเอาน้องปะการังมาก่อนอยู่ไหนวะ
<laughs>
อยู่ไหนวะน้องปะการัง
อ้าวไฮไลท์หาย
น้องปะการัง โอ้อยู่นี่แม่งแอบอยู่
<laughs>
ตุ้ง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 เออ
มันก็ยังมีอารมณ์มาทำคอนเทนต์ต่อลง <laughs> เป็นกู
นี่น้องปะการังก็ต้องอยู่แถวอ้าว <laughs> ไปไหนแล้ววะเล็ก
มึงหาตัวจับยากมาก
<laughs> โอ้อยู่นี่ นี่น้องก็ต้องอยู่ในปะกะ น้องลงน้ำไม่ได้เหรอ
เอ้า น้องว่ายน้ำไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้ย้ายเฟยหรอกมึง อุ๊ยที่นี่ไม่มีเพื่อนคุยกับใครได้บ้างวะ <laughs> ไม่มีอารมณ์จะไปหาตัวละครได้ประเด็นโอ้ที่นี่เป็นอาณาจักรใหม่อย่างนั้นเหรอมีชายหาดด้วยอุ๊ย นายชื่ออะไรเอ้า
แกวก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 
ที่จริงมันพูดได้นะเพื่อนแต่มันเป็นเสียงเป็ดเฉยๆ <laughs> เฮ้ยชื่อโดนัลด์นัทมันใช่ไหมกูว่าไม่
ใช่ใช่ใช่โดนัลด์ดัก
ใช่เหรอ
ใช่
น้องหน้าตาอย่างนี้
นี่ไง
อ๋อ โอเคเฮ้ยสงสัยไปจำสลับกับ Kingdom Hearts แน่เลยกู
แกวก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 
ขอบคุณที่ต้อนรับเรานะเรารู้สึกดีมากเลยว่าแต่นายเป็นเป็ดทำไมนายต้องนั่งห่วงยางในเนี่ย
แกวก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 
นายกำลังจะบอกกับฉันว่าเพราะว่ากลัว กางเกงตูดเปียกเลยเอาไปได้แล้ว <laughs>
ไม่คุยด้วยคุยไม่รู้เรื่อง
โธ่ ไหนไปตีบอลเอ้เนี่ยมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะ เออ
โยนบอลมาสิแกวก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 
<laughs> ลืม <laughs> อ๋อตีมาสิตีบอลมานะบอลอยู่ฝั่งนายนะ
แกวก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  ไอ้เหี้ยมันเนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> มึงเป็นคนเอามันมานะไม่ใช่กู <laughs> มันเหมือนลูกมันอะฉันถึงได้แบบเอ๊ะมันใช่โดนัลด์เหรอแอนปีก็ได้เปลี่ยน สถานที่นิดนึงนะคะจากตรงนี้เป็นที่เดทของ Beauty and the Beast <laughs> แต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนแล้วนะฮะ
ร้านไอศครีมนะคะ
เออ
กินมิ้นท์ช็อกไหมจ๊ะ
กูว่าหน้าอย่างเจ๊แกน่าจะไม่กินหรือเปล่า มีดาร์กช็อกไหม
ไม่เคยอยากนั่งกับใครเลย
<laughs> ชอบร้องเพลงแหละนะพาไปหานักร้องดิฉัน <gasps> เจ๊แกลงน้ำได้เลยเนี่ยเอ้ยเจ๊คุยด้วย <laughs> เป็นปะการังเหมือนกันนะคุยด้วย
ไม่ได้
<laughs> อะไรวะ บ๊ายบายโชคดีนะ
เขาไปตั้งนานแล้วเพิ่งมา bye bye ท่านดวงจันทร์ท่านดวงจันทร์อยู่ไหน
เอ้าเขาเกี่ยวข้องกันเหรอ
ท่านดวงจันทร์อยู่ไหนเจนอ เจนอท่านดวงจันทร์ ท่านดวงจันทร์
แอดเอลก็เงียบไปเพราะหาดวงจันทร์คุกกี้เยอะจนต้องปิดคืนเปิดหมดนี่กูว่าไม่ระเบิดตุ้ม <laughs> เขารู้จักกันเหรอ
นั่นน่ะสิคุยกันได้ไหม โอ้ยมาตรงที่บ่มีคนแน่ ออกไป อ้าวไม่ได้ปะ
น้องคุยกับใครได้ขอดูประวัติหน่อยสิ
เกี่ยวกับแบบพวกมหาสมุทรอะไรเงี้ยไม่ได้มาคุยกับใครไม่ได้เลย
เออค่อยหาวันหลังแล้วกันเพื่อน
ไปหาวันหลังเนาะ
เออวันนี้มีธุระ <laughs>
วันนี้มีธุระต้องไปจัดการเรื่องโรงเรียนมหาลัยก่อนนะคะ
ไว้เจอกันนะฮะ EP หน้า EP นี้ไม่รู้กี่นาทีแต่ว่าเร่งด่วนเข้ามาก่อนกันนั้น
บายบายทุกคนไปเผือกก่อน
เจอกันใหม่ฮะ EP หน้าบ๊ายบาย